You're the one, but it's hard to choose.
And all these lies, they keep on slipping out. I said I don't believe that you just passed that off the couch. 'Cause I've been nothing but good to you.
And I
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม James ch TV กันอีกเช่นเคย แล้วเราก็อยู่กับมือขวาของผมนั่นเองนะใช่ไหม แล้วมันก็เงียบ นะ
ใช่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 
และในวันนี้เราก็จะมาทำการ เอ่อ สอนอะไรนะ จกปูอะจกปู
ขุดปูครับ
ขุดปูเนี่ยบังเฟรมอีกแล้วบังเฟรมอีกแล้ว คนดูนะครับจำชื่อมันไว้นะฮะ มันบังเฟรมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการไปขุดปูนะ ขั้นตอนแรกก็คือ ให้ท่านผู้ชมมาทำการซื้อก่อนเลยนะ มันจะเป็นจอบนะท่านผู้ชม จอบอ่า เป็นตัวนี้นะท่านผู้ชม ก็จะเป็นตัวนี้ราคาสามร้อยบาทนะ ให้มาซื้อเลย นั่นแหละ ซื้อเลย พอท่านผู้ชมซื้อเสร็จใช่ไหม ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปนะ โอเค ขั้นตอนแรกเราต้องไปที่รถกันก่อน วิ่งตามผมมา โอเค ก็จะขึ้นรถนะ
เดี๋ยวน้องขี่รถตามไปนะ
โอเค โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการขึ้นรถนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราทำการ mark แผนที่ไว้ก่อนให้คนดูได้เห็นนะ โอเค มันตรงปูมันก็จะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม โอเค ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะทำการเร่งเวลาภายใน สาม สอง หนึ่ง โอเคท่านผู้ชม แล้วก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อืม ยังโหด แล้วใครมันชนรถกูวะเนี่ย กระจกแตกเลย เดี๋ยวเหอะ คนชนเนี่ย
บอสชนเองหรือเปล่าบอสชนเองหรือเปล่า
ไม่ บอสไม่ได้ชนเอง
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาบอสไป
โอเค
บอส
เดี๋ยวท่านผู้ชมเราก็จะทำการ วิธีการอันนี้นะก็ให้ท่านผู้ชมมายืนตรงนี้นะ แล้วก็
ไป
มาทำการคลิกขวาที่ตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้ แล้วกดตัวนี้ แล้วกดตัวนี้นะ เออ แล้วท่านผู้ชมทำการซื้อพวกมาแล้วใช่ปะ ให้ท่านผู้ชมทำการ
รับงานกดรับงาน
ทำอย่างนี้
ว่าว่าว่า
เนี่ย
แปรแปรรูปเสร็จแล้วเอาปูไปไหนอะเนื้อปูอะเอาไป
โทษโทษโทษ โทษโทษ
process รวมเหรอ
เดี๋ยวอยู่บอสจะหมั่นไส้ผมว่ะ
ใช่ใช่
ไม่ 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 พอดีอธิบายคนดูอยู่ คือท่านผู้ชมก็ทำการมาเลยนะตรงนี้ โอเค เริ่มทำการขุดเลย นะ ผมขออนุญาตขุดภายใน ไอ้ไม่ได้ขออนุญาตขุดให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำพาพาท่านผู้ชมไปที่ต่อไปนะ โอเค กูวาร์ปได้แล้ว โอเค ตัดภาพเลยดีกว่า โอเค ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วที่ผมจะมาทำการขุดปูนะ โอเค แล้วที่ต่อไปที่เราต้องไปนะ คือจุด process ของ แหล่งปูตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมก็ให้ทำการวิ่งมาตรงนี้เลย อ๋อ แล้วจะเป็นตรงนี้นะท่านผู้ชม ตรงนี้ผมชี้ เอาชี้ไม่ได้อีกนี่ปิงอีก โอ้โห เอาว่าเราทำการ process กันเลยดีกว่า ให้ท่านผู้ชมทำการ process นะ ตอนกลางคืนอาจจะเสียงเบาหน่อย เพราะนี่ผมอัดตอนสองทุ่มห้าสิบจะสามทุ่มแล้ว โอเค เดี๋ยวทำการ process ไปเรื่อย ตัดภาพไปตอนที่ผม process เสร็จเลยแล้วกันนะ อ่า โคตรเฟี้ยวเลย โอเคท่านผู้ชมแล้วก็ทำการ process ไปที่รอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ใน ผมก็มียี่สิบสามอัน แล้วก็ในรถประมาณอีกห้าอันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมอยากขึ้นรถก่อนเนี่ยโอ้โหแม่งเด็กไก่ชิบหายนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าที่ต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้ละกันนะท่านผู้ชม process รวมอีกแล้วนะ เออ process รวมสามรอบเนี่ย โอเคขึ้นรถได้ละ เดี๋ยวต้องไป process รวมนะท่านผู้ชม สาม สอง หนึ่ง ทำความเร็ว โอเคนะท่านผู้ชมแล้วก็มาถึงจุด process รวมแล้วนะ คือเมื่อกี้เออนิดหน่อยคือเมื่อกี้ผมเออนะ คือขี่ขี่ถูกทางแล้วขี่กลับทำไมไม่รู้ เออนิดหน่อย เอาเป็นว่าจะทำการ process crab นะท่านผู้ชม สักแป๊บหนึ่ง โอเค ตัดภาพตอนที่ผม process crab เสร็จเลยแล้วกันนะ โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมลืมถ่ายตอนอันนั้นนะ ถ่ายตอนที่ผมขี่มาจาก process รวมนะ คือ process รวมแล้วท่านผู้ชมก็มาที่ตลาดนะท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆกันตลาดก็อยู่ตรงนี้นะ โอเค คือในอนาคตโปรเจกต์ของผมก็คือรถคันนี้ผมจะแต่งนะท่านผู้ชม ใส่ปีกข้างหลังนะ
บอสอยู่ไหนมายัง
อยู่ตลาดอยู่ตลาด ผมก็จะใส่ปีกข้างหลังนะ ใส่ปีกข้างหลังแล้วใส่คาร์บอนนะ ตรงนี้คาร์บอนแล้วก็ใส่สักท่อหนึ่งหรือสองท่อใหญ่อย่างเงี้ย อืมเท่เลย โอเคเดี๋ยวเราทำการมา
นั่งปิดคลิปบอส
ขายก่อนแล้วกัน อะไรนะ โอเค เรามาทำการขายก่อนเลย อู้ร้อยสี่นะวันนี้ ผมก็ได้ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะท่านผู้ชม ว้าว เจ็ดร้อยกว่าบาทเลยนะ เจ็ดร้อยยี่สิบแปดนะ ซูมดูเอาแล้วกัน โอเคท่านผู้ชม แล้วก็ พลาดไม่ได้เลยนะก็คือการที่เราต้อง มาทำการ
บอสเดินบนอะไรกันนั่งแอคอยู่นะ
เออคุยกับคนดูอยู่ แล้วก็ทำการ
อ๋อ
ฝากเงินเลยนะท่านผู้ชม เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ผมบอกทุกครั้งว่าทุกคลิปว่าเราต้องฝาก ถ้าไม่ฝากอาจจะเกิดอุบัติเหตุตายหาได้เงินหายนะ โอเค แล้วก็หมื่นสี่เรียบร้อยแล้ว โอเค มา มา มาปิดคลิป มาปิดคลิปอยู่ไหน อยู่ที่เดิมอ่ะ อ๋อ อยู่ที่เดิมเอง
อย่านำมานั่งดิบอสนั่งด้วยด้วย
โอ้ ต้องนั่งอีกอะ เสียเวลาชิบหายเลย
เออนั่งเลย ไม่เสีย
โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ และตอนนี้เราก็อยู่กับใครแล้วเนี่ย มือขวาใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าอยู่กับมือขวาผมเองนะ เดี๋ยวเขาอาจจะมาทำคลิปกับเราบ่อยๆนะ ถึงเขาจะไม่มีช่องก็ตาม ผมก็จะลากเข้ามาเหมือนเดิม โปรเจกต์ของผมก็คือ เดี๋ยวอาจจะมีในอนาคตโปรเจกต์แต่งรถนะ เราจะมาแต่งให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเอง ของงบ สองหมื่นห้าพัน ก่อน โอเค เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ เพราะว่ามันยาวมากแล้ว สงสารคนตัดต่อ คนตัดต่อก็จะเป็นใครล่ะ ก็ตัวเองนี่แหละ ไฟล์ไม่โคตรใหญ่เลย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.